นะคะไม่ร่อนนะคะ หรือว่าเวลาเรานึ่งที่ตัวถาดค่ะ ทาเล็กน้อยนะคะ ทีนี้ส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมเนี่ย
อันนี้แป้งข้าวเจ้าค่ะ
แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งส่วน
อันนี้แป้งมัน
แป้งมันนะคะ
แป้งมัน
ส่วน
จำเป็นไหมคะก็ได้นะคะหรือนั่งมองไม่เห็น
ใช้ได้ทุกยี่ห้อค่ะ ใช่ค่ะ เล็กน้อย
ช้อนต้องหน่อยมาช่วยกันได้ประมาณช้อนได้
หนึ่ง
ช้อนชา
ช้อนกาแฟ
ช้อนชา
เพราะว่าเกลือตัวนี้มันจะเค็มมากนะคะจะไม่เหมือนเกลือแกง
อันนี้ก็เรียกเกลือไอโอดีน
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ
เติมได้เลยได้แล้วนะคะ
ค่อยๆเติม
ค่อยๆหยดไป
ค่ะ
เอามันนั้นมาขอบเข้ามาแม่
เป็นตัวอย่างสอนนี่ด้วยค่ะคุณม่อนนักเรียนมีส่วนร่วม
เดี๋ยวเบาเห็นนะคะ
เป็นตัวนำเป็นแบบนี้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม
ปากกวง
ปากกวงหน่อย
ปาดมือครูเด้ออย่าปาดมือครูนะ
อาจารย์คะ
ถามว่าเขียวๆ
ต้องใช้แป้งเท้าด้วยไหมคะ
ถ้าสูตรนี้เราไม่ต้องใช้แป้งขาวค่ะ เดี๋ยวทีนี้เพื่อไม่ให้มันเสียเปล่านะคะ ข้างในมันก็จะมี
เอาน้ำใส่
อ๋อยังเหลือเยอะอยู่นะคะ
นักเรียนรู้สึกวัยรุ่นเกินไปแล้วเนี่ย
เราใช้ ทัพพีนะคะเราก็ค่อยๆกลิ้งไปนะคะ ก็ไม่ต้องไปใช้เป็น
มือ
มือนะคะ
มันติดมือแล้ว
แต่กระบวน
กระบวยมันใหญ่มันแข็ง
จะแข็งกว่า
ไม่เค็มเลยนะมีระบบไม่เค็มเลย
ขอเสียงหน่อยใครจะเอาขนมเทียนเราไปซื้อกล่อง500หล่นแล้วง่ายดีซื้อตัวนั้นมาตวงเลย
กล่อง500แม่กล่องสองอัน
ด่วน
อันนี้นิดนึงนะคะ
ให้มันอยู่ในนี่เลย
เราสังเกตแป้งยังไงคะคุณครู
เราสังเกตแป้งนะคะ เมื่อกี้นี้มันจะหนืดนิดนึง พอเราเพิ่มหัวกะทิไปอีกครึ่งกิโลใช่ไหมคะ มันก็จะ ละมุนขึ้นนะคะ เวลาเรา เนี่ยค่ะ เวลาเรายกขึ้นเนี่ยนะคะ
สายมันไม่ขาด
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำมันลงไปไหลยังไงนะคะ เรามีกระบวยหรือว่ามีช้อนเราก็ตักลงไปนะคะ ถ้ามีช้อนเราก็ตวงลงไปเลยประมาณนะคะ 5 ช้อนถึง 7 ช้อนนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะ ช้อนทานข้าวเรานี่แหละค่ะ
ช้อนโต๊ะ
นะคะ
ไม่ใช่ผ้าขาวบางใช่ไหม
ไม่ต้องใช้ผ้าขาวบาง
ขาวบางใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ต้องใช้ค่ะ
เราใส่ผ้าขาวบาง
ถ้าเราใช้ผ้าขาวบางเรามีเราก็ใช้ได้
แป้งนวลเหรอ
แป้งนวล
ใส่แป้งนวลไปผสมกับไส้
ค่ะ แป้งนวลคือแป้งมันค่ะ
ไม่ง่ายเรียนจากผู้รู้ เอาแป้งมันมาทำ
ตั้งไส้ดิ
จะเอามาครบตัวของมันเลย
ไอ้ นี่ สอนพี่บอยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อน ตัวนี้ก็จะประมาณสัก 200 นะคะ 200 ml
อันนี้สีขาวช่วย
ชาไทย
น้ำเยอะ
ระวังอย่าให้มันหก
แล้วก็สอนคุณกาแฟ ไม่ได้ค้นนี้เดี๋ยวแบบนี้
ช่วยปั้นไส้นิดนึง ค่ะ
ค่ะ ปั้นไส้ค่ะ
ใช้แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าคุมเราเล็กนะคะ อาจจะใหญ่กว่าเม็ด บัวลอยนิดนึงนะคะ
ตอนนี้ขั้นตอนการ ปั้นไส้ใช่ไหมคะหน้า
น้ำอะไร
น้ำอยู่ก้น
น้ำอยู่ก้นมันหกมันมาใส่นี่ ใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่
ย้อยย้อย เกียเกียเกีย เล่นไปนะเกียเกีย
มันต้องสองทัพพี
เอาอีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึงได้มันไม่พอเนาะนิดนึง
ฉะนั้น อันแรกก็คือเราหยอดแค่นิดเดียวนะคะ ให้มัน
สักช้อนชาหรือช้อน
ชาประมาณช้อนชา
ช้อนชา
มันจะได้หลายชั้น
หมวยคือ
ย้อยทำไมมันย้อยใส่อื่น
ไม่ใช่เอาตอนใหม่
มันต้องเอาน้อยๆด้วยอันเนี้ย
เติมให้มันพ้นไส้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันเกี่ยไม่ได้ไม่ต้องอีกชั้นหนึ่งอยู่อันนี้
แสดง
อย่าลืมเติมลูกชั้นนี้แล้วก็
ที่ว่าข้างบ้านชวนซื้อกันคนละครึ่งเขาก็ ไม่ซื้อ ถ้าส่วนกลางหมู่บ้านเขาก็ไม่ค่อยซื้อแต่ทีนี้